สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาอยู่กับ Honda Civic Turbo RS นะครับ อันนี้รุ่นใหม่เลยนะ แล้วคันนี้นะครับจะเป็นสีดำ Crystal Black นะครับผมดูดุดันนะครับ ดูเข้มเลยนะครับผม อ่าสำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะใช้เครื่องยนต์นะครับ Double Overhead Camshaft นะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว VTEC Turbo นะครับผม ความจุ ซี ซี นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า นะครับ ก็ตัวพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับผม แล้วก็แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบถึง สี่พันห้าร้อย รอบนะครับ เป็นแรงบิดที่สูงมากนะครับ มาไวแล้วก็มาต่อเนื่องครับ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบนะครับทำให้อัตราเร่งแซงนะครับทำได้ดีนะครับทำได้ไว อ่านะครับผม เรียกได้ว่า เป็น flat torque ก็ว่าได้นะครับผม โอเค แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ คันนี้ใช้เกียร์เป็นอัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ สำหรับสำหรับรุ่น RS นะครับ จะมี Paddle Shift นะครับ ให้เล่นด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ อ่า RS นะครับ เด่นๆเลยจะมีโลโก้ RS นะครับ อ่า เด่นชัดนะครับผม ไฟหน้านะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้า ไฟ daylight ไฟตัดหมอก ไฟสูงนะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ มาที่ตัวล้อ ล้อของรุ่น RS นะครับ จะเป็นล้อสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เป็น Matte Black แล้วก็ตัวไซส์ยางนะครับที่ให้มานะครับผมก็ จะเป็นไซส์ สองหนึ่งห้า นะครับ ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับผม มาดู สำหรับคันนี้นะครับจะติดฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ คันนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิก X Pro นะครับผม ก็ถ้าชอบนะครับ แบบนี้ก็สามารถแจ้งที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับผม Honda Sensing นะครับ Civic มีทุกรุ่นนะครับ ตัวกล้องจะติดอยู่ที่กระจกบังลมหน้านะครับผม อันนี้ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างกล้อง Honda Lane Watch นะครับ อันนี้ติดตั้งตัวคิ้วกันศาสตร์มาด้วยนะครับผม นี่ ด้านหลัง นี่ด้านหลัง Civic RS สวยมากนะครับผม จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับ เพิ่มมาให้เลยนะครับผมติดตั้งสปอยเลอร์ด้านหลังมานะครับผม มีปลายท่อไอเสียนะครับสแตนเลสคู่นะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับผม สวยงามดูเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็คันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์หลังเพิ่มเติมด้วยนะครับผม สำหรับไฟท้ายของ Honda Civic นะครับ จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับผม ตอนกลางคืนจะว่าสวยงามเด่นชัดนะครับผม คมมากๆตัวไฟ แอล อี ดี ชุดนี้นะครับ มาดูภายในนะครับ สำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับไม่ว่าภายนอกรถจะเป็นสีอะไรนะครับ ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับผม นี่ อาร์ เอส นะครับตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะครับตกแต่งโทนสีดำ นะครับผมเนี่ยก็ให้ความเป็นสปอร์ตนะครับ นะครับแล้วก็สำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับก็จะมี ตัวช่องพอร์ต ยู เอส บี นะครับที่คอนโซลกลางมาให้นะครับผม ห้องโดยสารด้านหน้านะครับการตกแต่ง นี่ มีไฟ Illumination Light นะครับสีแดงนะครับไฟสองเท้าก็เป็นสีแดงนะครับ การตกแต่งนะครับตรงมือเปิดนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นหุ้มหนังนะครับ เดินด้ายสีแดง นี่ตัวพวงมาลัย ควบคุมได้ทุกอย่างเลยครับที่พวงมาลัยนะครับ ระบบ Honda Sensing Sensing นะครับควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะครับได้เลย นี่ภายในนะครับ หน้าจอสัมผัสนะครับขนาดเก้านิ้วนะครับ แล้วก็ ตัวช่องแอร์ครับสวยงามมากๆครับดูลงตัว มี ชาร์จนะครับ ไร้สายนะครับเป็น wireless charger นะครับผม ตัวเกียร์นะครับ แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่นะครับสำหรับรุ่น อาร์ เอส โหมดการขับขี่ก็สามารถปรับได้สามโหมดนะครับ Econ Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ เดี๋ยวดูหน้าปัดนิดนึงนะครับ นี่อันนี้หน้าปัดนะครับ เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ โอเค นี้นะครับ Honda Civic Turbo RS นะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับสีดำนะครับก็จะมีเพิ่มค่าสีมาด้วยนะครับ หกพัน บาทคันนี้เป็นสีดำ Crystal Black นะครับผม ถ้าชอบนะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจรถยนต์ Honda นะครับสามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายของบริษัท V Group Honda ได้เลยนะครับมีสี่สาขานะครับ มีสาขาแจ้งวัฒนะนะครับปากเกร็ดเมืองทองหนองแขมแล้วก็บางกอกน้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ